สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับคุณครูมิววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อมวลและน้ำหนัก ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนเรื่องของแรงนะครับ แรงก็คือสิ่งที่ไม่มีตัวตนสัมผัสไม่ได้ เมื่อออกแรงกระทำกับวัตถุทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงได้ในหลายลักษณะเช่นทำให้วัตถุเคลื่อนที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นทำให้วัตถุช้าลงหรือทำให้วัตถุหยุดนิ่งนั่นเองนะครับหรือทำให้วัตถุที่ อยู่นิ่งขยับเคลื่อนที่หรือทำให้วัตถุที่ เคลื่อนที่นั้นเกิดการเปลี่ยนทิศทางลักษณะของแรง การเคลื่อนที่ก็คือเมื่อแรงมากระทำ แบ่งได้เป็น2ลักษณะดังนี้นะครับก็คือแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่2ก็คือแรงที่ทำให้วัตถุจากเคลื่อนที่อยู่นะครับเร็วขึ้นช้าลงหรือว่าเปลี่ยนทิศทางไปจากเดิม เราสามารถแบ่งที่มาของแรงนะครับได้เป็น2ประเภทประเภทแรกก็คือแรงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากธรรมชาติเช่นแรงของน้ำแรงของลมแรงของแผ่นดินไหว2ก็คือแรงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติซึ่งก็คือแรงที่เราทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเองเช่น การเล่นแบดการตีลูกแบดนะครับการเข็นรถเข็นการใช้ปั้นจั่นในการยกของหรือการที่เราเล่นชักเขย่อออกแรงดึงกัน โดยลักษณะของแรงในชีวิตประจำวันที่เราพบกันนะครับก็จะคือ แรงเช่นแรงแม่เหล็กก็จะเป็นแรงที่ไม่ต้องสัมผัสใช่ไหมเราไม่ต้องใช้แม่เหล็กไปสัมผัสมันก็จะดึง ทำให้วัตถุหรือว่าทำให้เหล็กเคลื่อนที่ได้ส่วนอีกอันนึงก็คือแรงที่ต้องสัมผัสเช่นการผลักของการดึงของนั่นเอง วันนี้เราจะมารู้จักอีกหนึ่งแรงนะครับในชีวิตประจำวันของเรานั่นก็คือ แรงโน้มถ่วงนั่นเองแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็ถูกค้นพบนะครับหรือมีการพิสูจทฤษฎีโดยเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้ค้นพบ แรงโน้มถ่วงนะครับ โดยการสังเกตอยู่ลูกแอปเปิลที่มันตกลงมาจากต้นไม้นะครับทำให้เขาเกิดสงสัยว่าทำไมแอปเปิลต้องตกสู่พื้นตลอดเวลาด้วย เซอร์ไอแซคนิวตันก็เลยทำการทดลองต่างๆนะครับจนสามารถคำนวณออกมาได้ว่ามันมีแรงหนึ่งที่เราไม่มองเห็นเนี่ย ทำให้เจ้าวัตถุเนี่ยหรือว่าเจ้าแอปเปิลเนี่ยมันตกลงสู่พื้นนะครับซึ่งแรงนั้นก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเองทำให้ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับจึงกำหนด หน่วยของแรงโน้มถ่วงเนี่ยเพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับหน่วยของแรงโน้มถ่วงนี้เราก็เรียกว่านิวตันเอง โดยถ้าเราปล่อยวัตถุออกจากมือเรานะครับวัตถุจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอนะครับเพราะว่าโลกเรานั้นมีแรงดึงดูดนั่นเอง คราวนี้เรามารู้จักมวลกับน้ำหนักกันมวลกับน้ำหนักต่างกันอย่างไรมวลก็คือปริมาณของ เนื้อสารทั้งหมดที่อยู่ในวัตถุนั้นนะซึ่งมีค่าคงที่ส่วนน้ำหนักก็คือปริมาณของ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นนะครับทำให้ น้ำหนักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามแรงโน้มถ่วงโดยมวลเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนแรงหรือว่าน้ำหนักที่แรงโน้มถ่วงโลกมาทำต่อวัตถุน่ะมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเอง คราวนี้ เราก็จะอนุมานในโลกของเรานะครับว่ามวล1กิโลกรัมก็จะเท่ากับ10นิวตันนั่นเอง ในการหาค่ามวลและน้ำหนัก ของวัตถุที่อยู่บนโลกนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเครื่องชั่งที่ใช้ในการหานั่นเอง โดยเครื่องชั่งที่เราสามารถอ่านค่าของมวลและน้ำหนักได้อย่างเช่นเครื่องชั่งสปริงที่นักเรียนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเครื่องชั่งสปริงก็จะมี2ด้านใช่ไหมด้านหนึ่งจะเขียนว่าเป็นหน่วยเป็นนิวตันนั่นก็คือค่าของน้ำหนักส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะหน่วยเป็นกรัมและก็กิโลกรัมซึ่งก็คือหน่วยของมวลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เครื่องชั่งสปริงในการ หาน้ำหนักและมวลของวัตถุบนโลกของเราได้นะครับ โดยมวลมีผลยังไงกับการเคลื่อนที่ถ้ามวลน้อยเราก็สามารถทำไมได้เคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าสิ่งที่มีมวลมากนั่นเอง ซึ่ง นอกจากการเคลื่อนที่แล้วก็ยังมีผลต่อการหยุดด้วยนักเรียนคิดว่าระหว่างมวลมากกับมวลน้อยอันไหนจะหยุดยากกว่ากัน ถูกต้องแล้วครับถ้ามีมวลมากแปลว่าเราจะสามารถทำให้มันเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าเขากำลังเคลื่อนที่อยู่ในมวลที่มาก ก็จะทำให้มันหยุดได้ยากขึ้นนี่เป็นเหตุให้รถ บรรทุกขนาดใหญ่เกิดการเสียหลักและพุ่งชนได้ถ้าเกิดว่าเกิดการตัดกระทันหันเพราะว่าเขาไม่สามารถหยุดได้ในทันทีเพราะเขามีมวลมากนั่นเอง เราก็จะสรุปได้ว่า วัตถุที่มีมวลมาก ก็จะมีน้ำหนักมากตามไปด้วยเช่นถ้าส้ม เปรียบเทียบระหว่างส้มกับทุเรียนซึ่งส้มมีมวลน้อยกว่าทุเรียน ที่ชั่งบนโลกซึ่งแปลว่าอะไรชั่งบนโลกก็คือแรงดึงดูดของโลกใบนี้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้ามวลน้อยกว่าก็จะมี น้ำหนักที่น้อยกว่าด้วยเช่นกัน แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชั่งบนโลกล่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่ได้ชั่งบนโลก ก็จะดูอย่างนี้ครับว่าในตำแหน่งที่เราชั่งนั้นใครอยู่ไกลจากโลกมากกว่ากัน อย่างเช่นตำแหน่ง A อยู่ไกลจาก โลกน้อยกว่าตำแหน่ง B นักเรียนคิดว่าตำแหน่งไหนที่วัตถุ1กิโลกรัมจะชั่ง วัตถุที่มีมวล1กิโลกรัมจะชั่งได้เบากว่า ถูกต้องถ้าไกลกว่า แรงดึงดูดที่โลกกระทำก็จะน้อยลงพอทำให้ วัตถุนั้นก็จะมีน้ำหนักที่น้อยลงไปด้วย แล้วถ้าเราเปลี่ยนดาวในการชั่งล่ะจากที่เดิมเราอยู่บนโลกเราไปชั่งบนดวงจันทร์ ค่าที่อ่านได้หรือว่าน้ำหนักที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องมาดูก่อนครับว่าบนดวงจันทร์นั้นมีแรงโน้มถ่วงเท่าไหร่ ในบนดวงจันทร์นะครับก็จะมีแรงโน้มถ่วงเป็นแค่1ใน6เท่าของโลกแปลว่าถ้าอยู่บนโลกเราชั่งได้600นิวตันมีน้ำหนัก600นิวตันไปอยู่บนดวงจันทร์ก็จะเหลือแค่100นิวตันนั่นเอง เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดดาวมีขนาดใหญ่ขึ้นล่ะจะเป็นยังไง ดาวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะมีแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้นเพราะเขามีน้ำหนักที่มากขึ้น เขาก็จะดึงดูดมีแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่บนโลก เราชั่งได้600นิวตัน แต่พอไปชั่งบนดวงจันทร์ดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลกก็ทำให้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มีน้อยกว่าโลกด้วยทำให้ชั่งบนดวงจันทร์ก็จะทำไมกว่าโลกเบากว่าโลกแต่ถ้าเราย้ายไปชั่งบนดาวพฤหัสล่ะ ซึ่งดาวพฤหัสใหญ่กว่าโลกถึง11เท่าแปลว่า ดวงน้ำหนักของเราก็จะเพิ่มขึ้นถึง11เท่าเช่นเดียวกัน สรุปนะครับประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงก็คือทำให้ช่วยดึงวัตถุในโลกไม่ให้หลุดลอยไปในอวกาศ 2. ช่วยผ่อนแรงเมื่อยกของลงจากที่สูง 3. ทำให้วัตถุบนโลกทุกชนิดมีน้ำหนัก 4. เกิดแรงน้ำเนื่องจากน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีแรงโน้มถ่วงเราจะไม่สามารถดื่มน้ำลงไปในคอได้เลย โทษของแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือทำให้ร่างกายของเราได้รับอันตรายเมื่อเราตกมาจากที่สูง สิ่งของที่ตกมาจากที่สูงได้รับความเสียหายการที่เราออกแรง มากเมื่อต้องยกวัตถุขึ้น สรุปกันนะครับ มวลและน้ำหนัก โดยวัตถุบนโลกมวลก็คือปริมาณเนื้อสารของวัตถุนั้นน้ำหนักก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวล มวลมีผลต่ออะไรบ้าง มวลก็มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม มีผลต่อ เมื่อมวลมีขนาดมาก หรือมวลมีขนาด มีปริมาณมากก็จะทำให้การเคลื่อนที่ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ทำได้ยาก ไม่ว่าจะจากหยุดนิ่ง ไปเคลื่อนที่ หรือจากเคลื่อนที่มาหยุดนิ่งก็จะทำได้ยาก แต่ถ้ามวลน้อย การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็จะทำได้ง่าย ก็คือเราสามารถทำให้มันขยับได้ง่าย แล้วเราก็ทำให้มันหยุดได้ง่ายด้วยเช่นกัน น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งเกิดจากแรงดึงดูด ของดาวดวงนั้นที่ทำต่อวัตถุ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ของแรงโน้มถ่วงนั่นเอง เราสามารถวัดน้ำหนัก ได้ด้วยเครื่องชั่งนะครับ วันนี้เรามาลองทำ Geographic กัน เดี๋ยวให้นักเรียน ดูคลิปการทำเลยนะครับ โอเค ใครเขียนไม่ทัน นะครับ มวลก็เป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัม คงที่ตลอดกาลไปเลย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็เป็นคงที่เท่าเดิม น้ำหนักหน่วยเป็นนิวตัน เพิ่มหรือลดตามแรงโน้มถ่วง เมื่อนักเรียนทำอินโฟกราฟิก จีโอกราฟิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ระบายสีให้สวยงามด้วย แล้วก็แปะลงในสมุดเลย จากนั้นเรามาดูข้อสอบกัน ข้อสอบ ให้นักเรียนลอกลงไปด้วยนะครับ หลังหน้าต่อจากที่นักเรียนแปะ Geographic ลงไปแล้ว ศึกษาผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุ A และวัตถุ B ในบริเวณเดียวกัน ซึ่งวัตถุทั้งสองมีมวลเท่ากัน แต่วัตถุ A มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ B โดยทำการศึกษาดังนี้ ตอนที่ 1 ชั่งน้ำหนักของวัตถุทั้งสองชิ้น ตอนที่ 2 สังเกตการเคลื่อนที่ โดยเมื่อปล่อยวัตถุ A พบว่าวัตถุ A ตกสู่พื้น ในตอนที่ 1 น้ำหนักของวัตถุทั้งสองเป็นอย่างไร และในตอนที่ 2 ถ้าโยนวัตถุ B ในทิศทางขึ้น วัตถุ B จะเคลื่อนที่อย่างไร โอเค อันที่ 1 น้ำหนัก น้ำหนักก็คือ มวลที่ถูกใครกระทำ ถูกแรงโน้มถ่วงกระทำข้อนี้บอกว่า มวลของทั้งสองเป็นยังไงกัน มวลของทั้งสองเท่ากันแปลว่า น้ำหนักจะต้อง เท่ากัน ก็จะเป็นข้อ1กับข้อ2เพราะฉะนั้นข้อ3กับข้อ4ทำไมเลยตัดทิ้งไปได้เลย ต่อมาเรามาพยากรณ์การเคลื่อนที่ของวัตถุ B กัน วัตถุ B ในทิศทางขึ้นแปลว่าทำไมเราโยนวัตถุ B ขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับเด็กๆ วัตถุ B ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นแล้วสุดท้ายก็จะทำไม ตกลงกลับสู่พื้นตอบข้อ1นั่นเอง ใครไม่ทันก็หยุดคลิปแล้วก็ลอกโจทย์ลงไปนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ